สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANNiversary ค่ะ วันนี้นะคะแอนก็พาทุกคนไปดูต้นไม้ที่สามารถปลูกในคอนโดได้ แล้วก็แต่ละต้นเนี่ยก็ต้องมีสรรพคุณพิเศษ 1 ก็คือดูแลรักษาง่าย 2 เป็นไม้ที่สามารถช่วยฟอกอากาศ แล้วก็ 3 เนี่ยเป็นไม้สิริมงคล ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอพูดถึงแหล่งต้นไม้ก่อนนะคะสำหรับแอนเนี่ยได้แหล่งต้นไม้มา 2 ที่ ที่แรกก็จะเป็นในส่วนของซอยวัดพระเงิน ตรงนั้นจะเป็นตลาดค้าส่งแถวบางใหญ่อะค่ะ แล้ววันนั้นที่เราไปอะค่ะจะเป็นวันที่ 1 พฤษภาหลังจากเหตุการณ์โควิดนะคะ ตอนนั้นที่ไปคนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้นไม้เขาก็จะขายส่งจำนวนมาก มีทั้งต้นไม้ดอก ไม้ประดับ หรือว่าพวกไม้ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลจากทางพ่อค้าได้นะคะ ทางพ่อค้าเองก็ให้คำแนะนำที่ค่อนข้างดี แล้วก็ ที่ซอยวัดพระเงินนะคะ บางร้านก็สามารถที่จะต่อรองได้ด้วยนะคะสำหรับแหล่งที่2นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตลาดนัดจตุจักรค่ะสำหรับตลาดนัดจตุจักรเนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันอังคารพุธแล้วก็วันพฤหัสค่ะสำหรับวันอังคารเนี่ยจะขายตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ พุธพฤหัสน่าจะขายตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไปอะค่ะ แต่ว่าในช่วงโควิดอะวันอังคารจะปิดตอน 6 โมงนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเพิ่งไปในวันอังคารที่ผ่านมา แล้วก็จะบอกว่าที่จตุจักรอะค่ะมีต้นไม้ให้เลือกเยอะกว่าซอยวัดพระเงินอีก แล้วก็ราคาสำหรับเราอะเราคิดว่ามันราคาถูกกว่า แต่ว่าบางต้นนะที่มันถูกกว่า แล้วก็ ตรงจตุจักรเองอะก็มีกระถางให้เลือกเยอะด้วย เพราะว่าร้านกระถางน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีที่จตุจักรแต่ซอยวัดพระเงินน่ะจะมีแค่ร้านเดียวเนาะค่ะสำหรับการเลือกต้นไม้ของแอนนะคะ 1 เลยก็คือสามารถที่จะปลูกในคอนโดได้ 2 ก็คือต้นไม้เนี่ยจะต้องเลี้ยงดูง่าย แล้วก็สามารถช่วยฟอกอากาศ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือต้องช่วยเสริมดวงคนที่อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายมูที่แท้ทรูค่ะ ขอเริ่มด้วยต้นแรกนะคะ จะเป็นน้องลิ้นมังกรค่ะ ต้นนี้เราได้จากตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ ราคาเพียง 50 บาทเท่านั้น ตัวต้นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เนี่ยสูงประมาณแบบ 90 เซนมั้งประมาณ 100 เซน 90 เซนประมาณนี้แหละ สูงแบบ 100 เซน 90 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ก็ตัวลิ้นมังกรนะคะ 1 เลยก็คือช่วยฟอกอากาศภายในห้องนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเลี้ยงต้นไม้เป็นครั้งแรก ส่วนใหญ่อะทางในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแนะนำต้นลิ้นมังกร เพราะว่าน้องลิ้นมังกรน่ะสามารถที่จะอยู่ได้ทุกสถานการณ์ คือแบบถ้าสมมติเราลืมรดน้ำต้นไม้อะน้องก็คือน้องไม่ตายอะค่ะ แล้วก็ตัวลิ้นมังกรเองอะค่ะ ก็สามารถช่วยฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ ทริคในการช่วยฟอกอากาศก็คือเราต้องทำความสะอาดใบอะค่ะ ให้มันสะอาด แล้วก็ ไม่ให้มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถช่วยฟอกอากาศในห้องของเราได้ดี นอกจากนั้นตัวลิ้นมังกรนะคะ ก็คือ สามารถเสริมดวงให้กับผู้ที่อยู่อาศัยได้อีกด้วยนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าลิ้นมังกร ลิ้นมังกรก็คือช่วยในการปัดเป่าขจัดสิ่งชั่วร้าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวลิ้นมังกรเนี่ยสามารถอยู่ได้กับทุกสถานการณ์ ก็เปรียบกับชีวิตเราที่จะต้องอยู่กับทุกสถานการณ์ให้ได้ แล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นต้นเดหลี ต้นเดหลีหรือว่ากวักเงินแล้วแต่ว่าใครจะเรียกอะไรนะคะ สำหรับต้นเดหลีตัวนี้นะคะ บางคนก็ดูเป็นต้นหน้าวัว คือตอนแรกอะเราก็ยังไม่ได้ดูเป็นต้นหน้าวัว แต่ทีเนี้ยเราไปอ่านในเว็บไซต์เขาบอกว่าบางคนก็ดูเหมือนต้นหน้าวัว แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันให้ดูที่ลักษณะใบ ลักษณะใบของต้นเดหลีเนี่ยจะเรียวกว่า แล้วก็ผิวไหวมากกว่านะคะ ต้นเดหลีตัวนี้ค่ะ ก็เป็นไม้มงคล แล้วก็ไม้ฟอกอากาศเช่นเดียวกันค่ะ ตัวต้นเดหลีตัวนี้สามารถที่จะไปปลูกในห้องนอนได้ เพราะว่าตรงดอกไม้ของเขาอะค่ะ จะมีกลิ่นอ่อนๆตอนเช้า ซึ่งอันนี้ค่ะได้รับการ confirm จากทางองค์การนาซาว่าเป็นต้นไม้ช่วยดูดสารพิษ นอกจากนั้นเองต้นเดหลีจะเป็นต้นที่มีสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย ก็คือว่าให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีอายุมั่นขวัญเรือนรวมถึงว่าให้โชคลาภกับผู้ที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ การดูแลรักษาของต้นเดหลีอะค่ะ ก็คือรดน้ำอาทิตย์ละ1วันเท่านั้น หรือว่าอาทิตย์ละ1ครั้งอะไรเงี้ยน้องเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไป ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นต้น แท้แด ต้นงาช้างค่ะ ว่านงาช้างหรือเปล่า ต้นว่านงาช้างนะคะ ต้นนี้ได้มาจากที่ซอยวัดพระเงิน ซอยวัดพระเงินต้นนั้นร้านนั้นนะคะ จะเป็นร้านที่ขายงาช้างโดยเฉพาะ เขาจะมีตั้งแต่ไซส์เล็ก 3 ต้นร้อย ต้นละ 50 80 100 ไปจนถึงต้นละ 1,000 บาทนะคะ สำหรับต้นงาช้างตัวนี้นะคะ ก็สามารถช่วยในการฟอกอากาศภายในห้องหรือว่าภายในคอนโดได้เหมือนกัน นอกจากนั้นเองน้องก็ยังมีความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่พักอาศัย ก็คือว่าเขาบอกว่าต้นงาช้างตัวนี้ค่ะ จะช่วยให้การค้าขายเนี่ยร่ำรวยเหมือนกับงาช้างที่แบบบางคนเนี่ยมีความเชื่อว่าต้องมีงาช้างอยู่ในบ้าน แต่ว่าเราก็ถือเคล็ดด้วยการมีต้นงาช้างก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า ตัวงาช้างเองอะราคาค่อนข้างสูง แต่ต้นงาช้างตรงนี้เราได้มาแค่ 80 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ก็จะเหมาะกับพวกสายฮิปสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นต้นซานาดู อันนี้ต้นซานาดูตัวนี้เราได้มาจากที่ซอยวัดพระเงิน ต้นใหญ่เหมือนกันค่ะต้นนี้แท้ๆสำหรับต้นซานาดูนะคะ ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็คือสามารถที่จะเลี้ยงในห้องนอนได้ แต่ว่าทางคนขายแนะนำว่าเราอาจจะต้องดูแลน้องสักนิดนึง ก็คือ รดน้ำวันละ1ครั้ง แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พาน้องไปตากแดดอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเดฟหลังเต่าค่ะทุกคน อันนี้เราได้มาจาก ที่ซอยวัดพระเงิน ซื้อมาเป็นช่อช่อหนึ่งก็จะประมาณ10ต้น ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นอิ่มน้ำ เราสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงตรงหลังคอนโดหรือว่าในห้องน้ำได้นะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามเนี้ยค่ะ แล้วก็คือแล้วมันก็เลี้ยงง่ายด้วยการดูแลรักษาก็คือสามารถรดน้ำได้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งน้องเขาก็สามารถอยู่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องมีใบเหลืองอ่ะก็ให้ตัดใบเหลืองออกแล้วก็รดน้ำปกตินะคะ ต้นต่อไปอันนี้เราได้มาจาก ซอยวัดพระเงินเหมือนกัน จะเป็นแบบต้นเล็กๆอะค่ะ ต้นเล็กๆเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ได้แน่ต้นนี้นะคะให้ทายราคาเท่าไหร่ เราเห็นในอินสตาแกรมหรือว่าในอินเทอร์เน็ตราคามันจะอยู่ที่ต้นละประมาณ 25-39 บาทใช่ปะแต่อันนี้เราซื้อที่ซอยวัดพระเงิน ราคาเพียง 12 ต้น 100 บาท คือต้นละไม่ถึง 10 บาท แล้วคือ เขาก็จะมีแบบพวกไม้มงคลต่างๆ คือเราสามารถที่จะไปเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้อนเงินช้อนทอง บันไดเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวกกวนอิม กวักต่างๆ ภูด่างนะ เราก็ได้มา 12 ต้นนะคะ เดี๋ยวเริ่มด้วยต้นแรกก็จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ช้อนเงินช้อนทอง เต้เห็นไหม ไม่เห็นอะ อันนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ก็สามารถเอาไปปลูกในห้องน้ำได้ หรือว่าตกแต่งหน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวกระถางอ่ะเขาก็ไม่ได้สวยนะ เราก็ต้องมาทำความสะอาดหรือว่าไปซื้อกระถางมาเปลี่ยนนะคะ ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นบันไดเศรษฐี บันไดเศรษฐีก็เป็นต้นไม้สิริมงคลเหมือนกัน คนก็ปลูกเยอะนะ อันนี้ก็ 12 ต้น 10 บาท เนี่ยค่ะ บันไดเศรษฐีนะคะ ก็จะเป็นต้นแบบน่ารักน่ารัก สามารถปลูกแบบ หน้าโต๊ะที่โต๊ะทำงานหรือว่าในห้องน้ำได้นะคะ แล้วก็ต้นต่อไปจะเป็น เปเปอร์หยก เปเปอร์หยก อันนี้เขาก็ฮิตกันเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่เราเอามาจะเป็นต้นไม้ที่แบบเลี้ยงง่าย แล้วก็ดูแลรักษาง่าย ตายยาก เพราะว่าเราก็เป็นครั้งแรกที่เราปลูกต้นไม้ในคอนโดเหมือนกันนะคะ ทีนี้ต้นต่อไป ต้นนี้ทุกคนน่าจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ พลูด่างอาจปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในดิน ต้นพลูด่างก็จะเลี้ยงง่ายทนทานนะคะ ก็เหมาะกับคนที่เพิ่งปลูกต้นไม้เป็นครั้งแรกนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่เราบอกไปตอนแรกอะค่ะว่าที่สวนจตุจักรอะมีร้านกระถางเยอะ คือมันเยอะจริงๆ แล้วแต่ละร้านเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเราอะมีงบเท่าไหร่ แล้วก็อยากได้ลักษณะแบบไหน ซึ่งเราอะก็มีงบไม่เยอะหรอก แต่ว่าอยากเปลี่ยนกระถางให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ถ้าสมมติว่าอันไหนไม่จำเป็นเราก็พยายามที่จะซื้อถาดรองมานะคะ ค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยกระถางใบนี้ ทะแด กระถางใบนี้จะเป็นสีขาว เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเราวัดขนาดให้นะว่าเท่าไหร่ คือกระถางใบนี้ กว้างประมาณ10นิ้ว แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นถาดรอง คือมีกระถางก็ต้องมีถาดรองใช่ไหม คือชุดนี้80 บาท คือถูกมาก ตอนแรกอะเราอะได้ต้นไม้จากซอยวัดพระเงินอาทิตย์ที่แล้วใช่ปะ แล้วแบบ ไม่มีกระถางที่สวยๆ แล้วก็ถูกใจ เราใช้เวลาในการหาจาก Lazada แล้วก็ Shopee อะประมาณ2วัน คือ2วันนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย รู้สึกว่าโอ๊ยเสียดายเวลาในการทำงาน แล้วเราก็เลยแบบว่า รอจตุจักรเปิดแล้วกัน แล้วแบบคือโชคดีมากจตุจักรเปิดวันอังคาร ก็เลยแบบตัดสินใจเลยไปจตุจักรดีกว่า ไปดูว่ามันแบบมีไหมอะไรเงี้ย ก็แบบเป็นครั้งแรกที่ไปจตุจักรแล้วก็ไปซื้อต้นไม้ แล้วก็ อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมก็จะน่ารักเหมือนกัน ชุดนี้ 35 บาท เนี่ยค่ะ ชุดนี้จะไปเอาไปใส่แบบลิ้นเงินลิ้นทองเนี่ยค่ะ นี่ท่าแด สำหรับอันนี้กว้างประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็มีถาดรองด้วย เซตนี้จะอยู่ที่ประมาณ 35 บาทก็ถูกมาก เราเห็นใน Lazada ประมาณ 60 คือถูกกว่าครึ่งหนึ่งอะ คือถ้าว่างๆก็แนะนำให้ไปจตุจักรกันก็ได้นะคะ แล้วอีกอันนึงคือเซอร์ไพรส์มาก คือเพื่อนเราอะไปซื้อกระถางดินเผาหรือว่าเซรามิก ปูนเผาเหรอ อะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนอะไปซื้อที่อตก.ประมาณ 100-200 อะ แต่ว่าเราได้มาที่สวนจตุจักรอะ เซตนี้ 80 บาท คือถูกมาก 80 บาทอันนี้ค่ะ เอามาใส่น้องว่านงาช้างเนี่ย ก็ใส่ได้พอดีเลย น่าจะกว้างประมาณ 4 นิ้วมั้งเนี่ยค่ะ เห็นไหม พอใส่ในกระถางพริกมันก็จะดูสวยขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ได้ถาดรองมาด้วยนะคะ คนขายเขาห่อให้อย่างดีเลยเห็นไหม กันกระแทกด้วย อันนี้ถาดรองอ่ะ 20 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ที่เราได้มาอีกก็คือพวกถาดรองอันนี้ ก่อนหน้านี้อะค่ะ ที่ยังไม่มีถาดรองเราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อะในการรองต้นไม้ที่เราซื้อมาจากซอยวัดพระเงินนี่ไง เอามาลองอย่างเงี้ย เอามาลองแบบเนี้ยคือไม่มีถาดรองอ่ะวันนั้นน่ะก็เลยไปซื้อมาอันนี้ก็ได้มา3 บาทนะคะก็สามารถลองได้คืออันนี้เราตั้งใจที่จะปลูกในห้องน้ำไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องกระถางมากนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับต้นไม้ที่สามารถปลูกในคอนโดหรือว่าปลูกในบ้านได้นะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้ทุกคนเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวของตนเองแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ไปไหนอย่าลืมรักษาสุขภาพพกแมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย